สวัสดีครับ วันนี้น้องพีพีรถไถซิ่งมาแล้วครับ วันนี้เราจะมาช่วยรถคูโบต้าตกหลุมครับ เป็นรถผู้ช่วย สุชาติครับ บ้านโนนสูงตำบลกระแซงครับ อำเภอกันทรลักษ์
ช่วยไง ฮะช่วยได้ไหม ไอ้เย็นยั่วล็อกกันปีพ่อ เย็นอันนี้กันปีพ่อ ไอ้หัวดักไอ้ ฮะ หัวดักไอ้ ไอ้ดักไอ้
ยันมาจะทำการถอยหลังลากครับ ลองดูครับว่าจะขึ้นไหม มาลุ้นช่วยกันครับ ติดหนักมากครับ ดูทรงไม่ขึ้น ลองดูอีกทีครับ ไม่ขึ้นครับ เดี๋ยวเปลี่ยนท่าใหม่ก่อนครับ จะทำการดึงแล้วนะครับลุ้นช่วยกันครับ อ้าวขึ้นไหมขึ้นไหมลุ้นด้วยกันครับ ขึ้นแล้วครับ ลืมกดคันเร่งมือครับเลยตำโรตารี่คันข้างหน้า งานนี้มีเสียหายครับ น็อตขาดไปหลายตัว ดีที่ไม่เสียหายมากครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องพีด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ